บทที่สิบเก้ามาถึงเมืองตงไห่ นี่เป็นงานแรกของฉันแต่ละคนมีปริมาตรหนึ่งจุดแปดลูกบาศก์เมตร ซึ่งเหมาะกับคุณที่สุดหมังเทียนกล่าว ทั้งอูหลินมองหมังเทียนด้วยความประหลาดใจเขาศึกษาความรู้เกี่ยวกับปรมาจารย์วิญญาณ เป็นเวลาสามปีในสถาบันการศึกษาระดับต้นและด้วยคำพูดของอาจารย์ เขาก็ตระหนักดีว่ามันคืออะไรอาจารย์นี่เป็นเครื่องมือเก็บวิญญาณหรือไม่อย่าทำเลย มันมีค่าเกินไปหมังเทียนกล่าวนี่เป็นเพียงเครื่องมือเก็บวิญญาณระดับต่ำไม่มีแม้แต่แบตเตอรี่คู่มือวิญญาณ มันสามารถใช้ได้โดยผู้เชี่ยวชาญวิญญาณเท่านั้นไม่มากมันเป็นโบนัส ทั้งอูหลินบ่นแต่ฉันเอาเงินหนักของคุณไปแล้ว นั่นคือเครื่องมือวิญญาณที่ไม่กล้าแม้แต่จะคิดกลับถูกนำมาวางตรงหน้าแบบนี้ ครูบอกอยากแจกเองจะให้ไปทำไมแต่ครูให้มาเกินพอดีหมังเทียนจับมือของเขาและสวมแหวนเงินหนักๆไว้ แหวนเงินหนักปิดด้วยตัวเองตามขนาดของข้อมือของเขาเพียงแค่พอดีกับข้อมือของเขา แล้วอีกด้านหนึ่ง ดวงตาของถังอูหลินเปลี่ยนเป็นสีแดงเล็กน้อยเมื่อเขามองดูคู่ที่ไม่เด่นบนข้อมือของเขา แต่มันมีความหมายมากสำหรับเขา อาจารย์ หมังเทียนพูดด้วยใบหน้าไร้อารมณ์ สิ่งที่เรียกว่ามวยไม่ออกจากมือและการโค้งงอไม่ออกจากปาก สำหรับเราช่างตีเหล็กค้อนไม่เคยออกจากมือคุณถือค้อนตีเหล็กหนักสองอันทั้งวันหรือไม่ อยู่บนถนนยาวไหมจำไว้ว่าต้องใช้เลือดที่เสียสละทำพันหลอมบ่อยๆลมหายใจเลือด และพลังวิญญาณของคุณจะหล่อเลี้ยงมันยิ่งนานเท่าไหร่มันจะยิ่งพอดีกับคุณมากขึ้นเท่านั้น และถ้าความแข็งแกร่งของคุณมากพอ ในอนาคตอาจจะอัปเกรดอีกก็ได้ โอเคกลับไปเก็บของแล้วกลับมาหาฉันอีกครั้งก่อนที่คุณจะไปที่เมืองตงไห่ ทั้งอูหลินนึกอะไรบางอย่างขึ้นได้และพูดกับหมางเทียนอาจารย์คุณพูดก่อนหน้านี้ว่านี่เป็นงานของคุณ คุณยังเป็นครูสอนจิตวิญญาณอยู่หรือเปล่าหมางเทียนเงียบไปครู่หนึ่งถูกต้องแต่ฉันยอมรับว่าฉันเป็นแค่ช่างตีเหล็ก ฉันไม่สามารถไปไกลได้บนเส้นทางของการเป็นครูสอนจิตวิญญาณแล้วคุณจะเข้าใจในภายหลัง ไปข้างหน้าและฝึกฝนพลังวิญญาณของคุณให้ดีจำไว้มีชีวิตอยู่พลังวิญญาณเป็นหลักฐานของทุกสิ่ง แม้ว่าคุณจะเกิดมาพร้อมกับพลังศักดิ์สิทธิ์ในที่สุดมันก็จะถึงจุดจบนอกจากนี้ในทวีปโต้หลัวของเรา ไม่ว่าอาชีพไหนเมื่อคุณไปถึงระดับสูง ความแข็งแกร่งของพลังวิญญาณของคุณมีบทบาทชี้ขาด ในอนาคตวงแหวนที่สองของคุณคุณต้องไม่เลือกที่จะรวมเข้าด้วยกันอย่างง่ายดาย ใช่ ลองแหวนเงินหนักๆของคุณคุณเพียงแค่ใส่พลังวิญญาณของคุณเข้าไป สัมผัสและควบคุมมันด้วยความคิดของคุณและมันจะสามารถที่จะรวมเอาสิ่งที่คุณต้องการจะกำจัดออกไปได้ ทั้งอูหลินพยักหน้าและหยิบค้อนเงินหนัก ด้วยความก้าวหน้าของเวลาเครื่องมือวิญญาณได้ฝังลึกอยู่ในชีวิตของผู้คนมาช้านาน แท้จริงเครื่องมือวิญญาณไม่ได้ถูกกระตุ้นโดยพลังวิญญาณอย่างสมบูรณ์ เพียงเพราะเครื่องมือวิญญาณดั้งเดิมเป็นแบบนี้ดังนั้นชื่อจึงถูกรักษาไว้ มนุษย์ได้คิดค้นการใช้ลมน้ำพลังของดวงอาทิตย์และอื่นๆเพื่อสร้างพลังงานที่คล้ายกับพลังวิญญาณ นำไปใช้ในทุกสาขาอาชีพโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาอย่างรวดเร็วของหุ่นจักรกล ได้กลายเป็นอาวุธต่อสู้ที่สำคัญที่สุดของสหพันธ์ ทั้งวูหลินจะได้สัมผัสกับเครื่องมือวิญญาณในชีวิตของเขาเช่นไฟนำทางวิญญาณที่บ้าน ยานพาหนะบนท้องถนนที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานนำทางวิญญาณและเครื่องมือวิญญาณมากมาย รวมถึงโต๊ะหลอมที่อยู่ข้างหน้าเขา อย่างไรก็ตาม มันเป็นครั้งแรกที่เขาเป็นเจ้าของเครื่องมือวิญญาณจริงๆและเขาชัดเจนว่าเครื่องมือเก็บวิญญาณเกี่ยวข้องกับการจารึกวงกลมเวทมนต์ และแน่นอนว่าไม่ใช่เครื่องมือวิญญาณระดับต่ำอย่างที่ครูพูด เครื่องมือวิญญาณพิเศษชนิดนี้ที่ต้องทำด้วยมือโดยครูสอนจิตวิญญาณนั้นขายในราคาที่สูงมากมาโดยตลอด แต่เขายังคงรับของขวัญชิ้นนี้เขาชอบมันมากและเขาต้องการเงินหนักคู่นี้จริงๆเขายังจำความใจดีของครูได้ในหัวใจของเขาขอบคุณมากเขาไม่ได้พูดอะไรอีก แสงสีเงินจางๆวุบวาบและด้วยคำแนะนำจากความคิดของถังอูหลิน เขารู้สึกเพียงว่าค้อนเงินหนักที่ปรับแต่งแล้วได้รับเข้าไปในแหวนเงินหนักบนข้อมือของเขาแล้ว พื้นที่จัดเก็บหนึ่งในแปดลูกบาศก์เมตรมีขนาดไม่ใหญ่นักแต่ก็มากเกินพอที่จะรองรับค้อนเงินหนักพันหลอมได้ ค้อนหล่อด้ามสั้นนี้มีความยาวเพียงหนึ่งฟุตครึ่งเท่านั้น การเปิดใช้งานแหวนเงินหนักจะใช้พลังวิญญาณเพียงเล็กน้อยแต่น้อยมาก แม้ว่าเขาจะมีพลังวิญญาณระดับสิบเอ็ดเท่านั้นแต่ก็ไม่ใช่ภาระของถังอูหลิน จิตใจเคลื่อนไหวอีกครั้งและพลังวิญญาณถูกฉีดเข้าไปค้อนเงินหนัก สองพัน อันประณีตปรากฏขึ้นอีกครั้งในมือของเขา การปรากฏตัวของเวทมนต์ของเครื่องมือเก็บวิญญาณนั้นไม่ต้องสงสัยเลย หมังเทียนพยักหน้ากลับบ้านจำสิ่งที่ฉันบอกคุณ ใช่ ระหว่างทางกลับบ้านถังอูหลินเต็มไปด้วยความสุขค้อนเงินหนักพันปลอมแปลง และแหวนเงินหนักที่มีเอฟเฟกต์พิเศษที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขาแล้วสิ่งนี้ไม่สามารถอธิบายได้ง่ายๆว่าเป็นเรื่องน่าประหลาดใจอีกต่อไปสิ่งเหล่านี้กลายเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของเขา คุณตัดสินใจแล้วจริงๆเหรอหลังเยี่ยมองค์สามีของเธอด้วยสายตาเศร้า ฮ่าฮ่า ถังซีรานถอนหายใจเพราะความขี้ขลาดของฉันอนาคตของลูกชายฉันจึงได้รับผลกระทบ ฉันเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วสำหรับลูกชายของฉันคืออะไรฉันสัญญากับพวกเขาแล้ว ดวงตาของหลังเย่เปลี่ยนเป็นสีแดงแต่ในกรณีนี้เราไม่รู้ว่าเราจะได้เจอลูกชายของเราอีกเมื่อไหร่ ถังซีรานกล่าวว่าถ้าหลินหลินเป็นเพียงคนธรรมดาเหมือนเด็กธรรมดาตราบใดที่เขามีความสุข มันก็คงจะดีสำหรับเราที่จะใช้ชีวิตธรรมดาแบบนี้อย่างไรก็ตามลูกชายของเราไม่ธรรมดา บนตรงกันข้ามเขายอดเยี่ยมมากถ้าไม่ใช่เพราะความขี้ขลาดของฉัน ถ้าเขาสามารถมีจิตวิญญาณที่ดีในการหลอมรวมครั้งแรกเขาก็จะสามารถก้าวต่อไปได้อย่างแน่นอน ตัวละครของเขาถูกกำหนดให้เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม มังเทียนบอกฉันว่าหลินหลินมีบุคลิกที่แข็งแกร่งและเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคนรอบข้าง เขามีพรสวรรค์ในการตีขึ้นรูปตราบใดที่เขายังคงเรียนรู้จากเขา เขาจะแซงหน้าเขาในอนาคตอย่างแน่นอน มังเทียนเป็นช่างฝีมือระดับหกดาวท่านอาจารย์นอกเหนือจากเขาแล้วระดับไหนล่ะ อย่างไรก็ตามไม่ว่าคุณจะมีส่วนร่วมในการหลอมหรือเป็นปรมาจารย์ญาณ พลังวิญญาณและจิตวิญญาณจะเป็นหลักฐานของทุกสิ่งในฐานะพ่อฉันขี้ขลาดมาหลายปีแล้ว และหลังจากชีวิตที่สงบสุขมาหลายปีได้เวลาต่อสู้เพื่อลูกชายของฉันฉันตัดสินใจแล้วฉันจะไม่ยอมแพ้เพื่อลูกๆเมืองทะเลตะวันออก เป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับสองในทะเลตะวันออกของสหพันธ์ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ เมืองท่าสำคัญการขนส่งทางทะเลและเมืองพัฒนาทรัพยากรทางทะเล เมืองนี้มีประชากรถาวรมากกว่าสามล้านคนและร่ำรวยมากโดยอาศัยการใช้ทรัพยากรทางทะเล แม้แต่ในสหพันธ์สุริยันจันทราทั้งหมดก็ถือได้ว่าเป็นเมืองชั้นสอง เมืองตงไห่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานและรูปลักษณ์ของเมืองยังคงรักษารูปแบบที่เรียบง่าย สหพันธ์ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ได้ให้ความสนใจเป็นพิเศษกับการปกป้องอาคารโบราณบางแห่งในช่วงไม่กี่ร้อยปีที่ผ่านมา ดังนั้นในเมืองโบราณแห่งนี้จึงสามารถเห็นอาคารที่มีอายุนับพันปีได้จำนวนมาก ที่สถานีรถไฟเมืองตงไห่รถไฟสีน้ำเงินเข้มเข้ามาในสถานีอย่างช้าๆและชะลอตัวลง ฝั่งทะเลตะวันออกรถไฟวิญญาณเกือบทั้งหมดถูกครอบงำด้วยโทนสีน้ำเงิน รถไฟหยุดและประตูเปิดออกผู้คนต่างพากันขึ้นรถหลายคนทำความเคารพ ทันใดนั้นสถานีก็มีชีวิตชีวาขึ้นผู้คนพลุกพล่านเดินไปที่ทางออก ทั้งอูหลินรัดกระเป๋าเป้สะพายหลังไว้แน่นและเดินตามฝูงชนไป และนี่เป็นครั้งแรกที่เขามาที่เมืองใหญ่แห่งนี้เขามองทุกสิ่งรอบๆตัวด้วยความสงสัย ฝ้าเพดานของสถานีรถไฟเป็นท่อโหลแบบประกบกันมองดูก็แน่ใจได้เลยว่าท่อโลหะเหล่านี้เป็นโลหะหล่อทั้งหมด ใบหน้าของเขาดูไม่ค่อยดีนักและอารมณ์ของเขาก็ดูหดหู่เล็กน้อย สำหรับสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคยต่อหน้าเขาเขาอายุเพียงเก้าขวบและมันย่อมจะเกิดความกลัวขึ้นในใจของเขา เขามาที่โรงเรียนและรายงานตัวที่วิทยาลัยตงไห่ในเมืองตงไห่เขาคิดว่าพ่อหรือแม่ของเขาจะไปกับเขา แต่พ่อของเขาบอกว่าเขาเป็นลูกที่โตแล้วและควรมีประสบการณ์ด้วยตัวเองมากกว่านี้ หลังจากซื้อตั๋วแล้วเขาก็ถูกส่งไปยังรถไฟวิญญาณ นี่เป็นครั้งแรกที่ถังอูหลินออกไปข้างนอกแม้ว่าก่อนจะออกไปข้างนอก หลังเย่ได้สอนเขามากมายและให้ข้อควรระวังแก่เขามากมายอย่างไรก็ตามเมื่อเขามาที่นี่เขายังมึนงงอยู่เล็กน้อย เขาเดินออกไปพร้อมกับผู้คนมากมายแต่ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสับสน ขณะที่เขากำลังเดินไปข้างหน้ากระแสของผู้คนที่อยู่ข้างหน้าเขาก็แยกจากกันทันที ทั้งอูหลินเห็นรถนำทางวิญญาณสีดำจอดอยู่บนชานชาลามันเป็นเพราะว่าผู้คนต้องการหลีกเลี่ยงที่จะแยกจากทั้งสองฝ่าย แม้จะไม่รู้ว่ารถรุ่นไหนแต่ดูจากรูปลักษณ์แล้วถือว่าล้ำหน้ามากร่างกายเพรียวบางและนำเสนอรูปทรงที่เพรียวบาง โดยมีสี่ล้อด้านล่างและติดตามที่ขอบของไซต์แสดงลักษณะภูมิประเทศทั้งหมด ข้างประตูรถชายสองคนในชุดทางการสีดำยืนดูฝูงชน เมื่อถังอูหลินเข้ามาใกล้ดูเหมือนพวกเขาจะพบเป้าหมายแล้ว ผู้ชายคนหนึ่งเดินมาทางถังอูหลินและกล่าวด้วยความเคารพ ท่านอาจารย์ แน่นอนว่าชื่อนี้ไม่ได้มุ่งเป้าไปที่ถังอูหลิน ถังอูหลินมองไปที่ด้านข้างของเขาโดยไม่รู้ตัวและชายหนุ่มคนหนึ่งก็เดินมาจากข้างหลังเขา ชายหนุ่มคนนี้ดูอายุพอๆกับเขาเขาสวมชุดกีฬาสีน้ำเงินและมีผมสีน้ำตาลสั้น เมื่อถังอูหลินหันศีรษะเขาได้เดินผ่านเขาไปแล้ว ดังนั้นเขาจึงเห็นแต่หน้าของเขาเท่านั้น เขามีผิวขาวจมูกโด่งเบ้าตาเล็กน้อยขนตาหยิกและเรียวและดวงตาของเขาดูเหมือนสีเขียวเข้ม ในขณะนี้แรงผลักดันมาจากฝูงชนที่อยู่อีกฟากหนึ่งของถังอูหลินและเขาก็สะดุดกระทันหันเพียงแค่แต่ไหล่ของเด็กชาย เด็กชายสะดุดเมื่อเขาตีเขาและทันใดนั้นก็หันไปมองเขา รูปร่างหน้าตาของเขาหล่อเหลามาก แต่เห็นได้ชัดว่าเขามีอารมณ์เย็นชาและเย่อหยิ่ง ถังอูหลินรู้สึกชัดเจนว่าแม้ว่าดวงตาของอีกฝ่ายจะจับจ้องมาที่เขา การแสดงออกของเขาไม่ใช่ว่าเขาไม่รังเกียจที่จะถูกตัวเองชนแต่ว่าเขาไม่ใส่ใจเลย ฉันขอโทษ ถังอูหลินรีบขอโทษ ชายชุดดำที่กำลังเดินเข้ามายกมือขึ้นและดันหน้าอกของเขา และพลังอันแข็งแกร่งก็เข้ามาผลักถังอูหลินเข้าไปใน